วันนี้ขออนุญาตพี่บอลเออพี่กิ้งขออ่านข่าว international แทนได้ไหมคะ
ทำไมฮะ
เอ่อ today is a ข่าวน้องหมูเด้งนะคะ เพราะว่าน้องหมูเด้งตอนนี้กำลังดังไปทั่วโลกแล้วล่าสุดหมูเด้งนั้นทำให้เกิดเหรียญขึ้นมา
<laughs> ว่าแล้ว เออเอาเอาธรรมดา
มี อ๋อมีเหรียญ
เอาธรรมดาดีกว่า
เอาเหรอเหรออ๋อนึกว่าจะให้อ่านข่าวแบบว่าเป็นเป็นภาคภาษาอังกฤษนะคะ
เออ
คือหมูเด้งเนี่ยมันดังมากถึงขั้นไปทำเป็นเหรียญคริปโตคุณผู้ชมรู้จักไหม
อืม
เหรียญที่นักลงทุนเขามองว่ามันมีความเสี่ยงสูงแต่กลายเป็นว่า
อืม
ความเสี่ยงที่มาพร้อมกันกับความดังทำให้นักลงทุนท่านหนึ่งเนี่ยจากเดิมที่เหรียญมีมูลค่าแค่ หมื่นสองพัน ภายในสามวันนะคะย้ำอีกทีว่าสามวันนะหมูเด้งทำให้หนึ่งเหรียญมีค่าสามสิบล้านบาทค่ะคุณผู้ชม
โอ้โฮ
แล้วสามสิบล้านที่ว่าสงสัยพี่กิ้งต้องพูดผิดแล้วแหละ
ทำไม
เพราะว่าสามสิบล้านเขาบอกว่าเออขอโทษนะคะพี่กิ้งสามสิบล้านวันเดียวได้เลย
วันเดียวเลยเหรอ?
เท่ากับว่าสามวันเขาได้มาอีกเท่าหนึ่งหกสิบล้าน
เออ แล้วแล้วนี่อะไรอะภาพอะไร?
อันนี้ เขาเอามาบริจาคให้กับน้องหมูเด้งค่ะพี่บอล
เดี๋ยวนะ ขอซูมตัวเลขได้ไหม?
อะดูตัวเลขเข้าไป
อา ซูมตัวเลขเขียนว่า
ห้าล้าน
ฟ อ่า เขียนเลข ห้า แต่พี่บอลไม่แน่ใจว่าหน่วยอะไร
ใช่
ให้ดูตัวหนังสือ
ล้าน ห้าล้าน
five million ไทยบาท
year
โอ้โฮ
บริจาคให้น้องหมูเด้งห้าล้านบาท
ห้าล้านบาทไทย
บริจาคให้สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ห้า ล้านเหรอ?
ก็เขาได้มาหกสิบล้านภายในสามวันนะ
ตายแล้ว
โอ้โหคุณผู้ชม
เหรียญหมูเด้งพารวย
จริงๆก่อนหน้านี้เราไปเก็บเหรียญหมาป่งหมาป่าพี่กิ้งยังติดดอยอยู่เลยเนี่ย
อืม
อืม
ปะโถเอ้ยถ้ารู้ว่าน้องหมูเด้งมีเหรียญน่ะจะรีบเข้ากับเขาเลยนะคะเ
เออ
ค่ะ
ป็นความฮอตมากจริงๆอ่ะคุณผู้ชมนักลงทุนคริปโตชาวดูไบเจ้าของมีมเหรียญคริปโตหมูเด้ง
โอ๊ย ๆ ๆ พี่บอลชอบจังเลย
รู้ตัวหรือเปล่าหมูเด้งตอน
เออ
ตาแป๋วเชียว
นี้
นี่ ๆ ๆ เวลาซูม
หล่อนมีค่าตัวสูงมากนะ
ล่าสุดน่ะเขา เขาตั้งชื่อพลังพิเศษให้หมูเด้งแล้วนะ
อะไรอ่ะ
เออ
น้องมีพลังหูบิน ทุกครั้งเห็นหูน้องไหม?
กระพือตลอดเวลา
ควงเป็นลูกข่างเลย
โอ้ยตายแล้วมันน่ารักจริงๆแล้วแก้มนะชมพูเชีย
เออ ใช
ตีตู่ด
โอ้แก้มน้องนางนั่นแดงกว่าใคร
แก้มแดงจริง
ฮิปโปแคระที่ไหนก็สู้ไม่ได้จะมาเป็นฮิปโปแคระเหมือนกันไม่ได้แก้มหล่อนสีไม่ชมพูเท่าหมูเด้ง
<chuckles> ใช่ ชมพูพีช
ค่ะ
โอ้โหยอมใจนะคุณผู้ชมตอนนี้กลายเป็นว่าน้องหมูเด้งเนี่ยฮิตฮอตระดับโลกโอ้
อืม อา น้องดีใจ
ย ดูสิหนูรู้ตัวไหมเนี่ยลูกว่าสามวันหนูทำให้คนรวยไปหกสิบล้านน่ะ
โอ๊ย <chuckles> น่าดูแข่ว พี่บอลชอบแข่วน้องมาก แข่วน้องยังแบบ
เขาเปลี่ยนเป็นมหาเศรษฐีเลยอ่ะ
เล็ก ๆโอ้ แก้มแดงจัง
เนาะน่ารักจังแก้มแดงมากๆเลยค่ะซึ่งพี่เบนซ์น่ะคนที่เป็นพี่เลี้ยงอ่ะพ่อเบนซ์พ่อเบนซ์คุณพ่อเบนซ์ที่เป็นพี่เลี้ยงน้องหมูเด้งก็เอาป้ายเนี่ยไปชูให้หมูเด้งในบ่อเลยนะคะแล้วก็ยังมีรายงานว่านอกจากนี้เนี่ยไอ้ห้าล้านที่ว่าเนี่ยเขาบริจาคให้เพราะว่าเขาได้แรงบันดาลใจ
อืม ใช่ เออ เออ
สมทบทุนให้สวนสัตว์ทำกิจกรรมนะพี่บอล
ครับ
ส่วนอีก สามหมื่น ห้าพันแปดร้อยแปดสิบสอง บาทอันเนี้ยเขาให้กับนักลงทุนของสวนสัตว์โดยเฉพาะเลย
อืม เออ
เอออันนี้คือร่วมบริจาคให้กับทางสวนสัตว์ห้าล้านคือให้เอาไปทำกิจกรรม
นี่แหละ อืม
โอ้ย
ซอฟต์พาวเวอร์พลังของหมูเด้งก่อให้เกิดการขับเคลื่อนนะ แล้วล่าสุดเนี่ยคือยอดบริจาคให้กับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยก็ทยอยเพิ่มขึ้นด้วย
ใช
งบประมาณส่วนนี้ถามว่าเอาไปไหน
่
ไม่ได้เอาไปแจกจ่ายใครทั้งสิ้น
ค่ะ
ก็เอาไปในการช่วยเหลือดูแลแล้วก็อนุรักษ์สัตว์นี่แหละฮะ
อืม
อ๋อ
อืม
คือพี่กิ้งไม่แน่ใจนะว่าคนที่เขามาเนี่ยใช่คนเดียวกันกับที่สามวันหกสิบล้านหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่เขาลงทุนสร้างเหรียญขึ้นมา
อ๋อ อืม
มันแค่หมื่นสองเองอ่ะคุณผู้ชม
ครับ
คิดว่าไม่น่าจะใช่เพราะว่าเอ่อเรื่องที่เขาเล่ากันมาเป็นเรื่องของนักเทรดที่บังเอิญไปซื้อแล้วรวยขึ้นรวยขึ้นแบบข้ามคืนเลยไม่แน่ใจว่าคนนี้ได้มาเท่าไหร่เพราะบางคนเขาไม่ได้ซื้อแค่เหรียญเดียวไง
อา เออ
ค่ะ
เออ
เขาวิเคราะห์แล้วมองแล้วเฮ้ยมันมีโอกาสเป็นไป
มันเป็นขาขึ้น
แต่ว่าแต่ว่านักธุรกิจดูไบคนนี้เขาก็เป็นหนึ่งในคนที่โดนหมูเด้งตก
ได้นะเหมาไปเลยห้าเหรียญ เนาะ
พอดูปุ๊บก็แบบเออมันเกิดมันเกิดแรงขับเคลื่อนว่าคนเนี่ยสนใจเรื่องของฮิปโปแคระมากขึ้น
พลาดเลย ค่ะ
แล้วก็ไปศึกษาก็พบว่าทั้งโลกเลยนะจำนวนของฮิปโปแคระเนี่ยมีแค่หลักพันเองพี่กิง
หร
อืม
ไม่กี่ตัวถ้าเกิดเทียบกับสัตว์อื่นๆ
อ
ค่ะ
ดังนั้นก็เลยหันมาใส่ใจเรื่องของการอนุรักษ์ฮิปโปแคระ
หมูเด้งถ้าหมูเด้งฟังพี่กิ้งอยู่ไม่น่าจะได้ฟัง
น่าจะหลับอยู่นะตอนนี้
เออถ้าหมูเด้งเนี่ยทำให้คนถูกรางวัลที่หนึ่ง
เออ เออ
หรือทำให้คนเอาเลขหมูเด้งไปซื้อเมกะมิลเลียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
โอ้โหหมูเด้งจะดังระดับโลกไปยิ่งกว่านี้อีกเพราะว่าแค่ตอนนี้วงการเหรียญคริปโตก็สั่นสะเทือนแล้ว
อืม เออ
แต่บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะไม่ใช่ว่าได้ยินพี่กิ้งเล่าว่าสามวันได้มาหกสิบล้านจะไป
ค่ะ
อืม
เทซื้อตอนนี้มันแพงแล้วนะจ๊ะ เข้าตอนนี้ก็ติดดอยไม่คุ้มไม่คุ้ม
ราคาพุ่งไปแล้ว
เออทุกการลงทุนมีความเสี่ยงศึกษาให้ดีถ้าไม่มีความรู้ไม่มีความมั่นใจ
อืม
ไปลงทุนอย่างอื่น
ครับ
ใช่ ที่ความเสี่ยงน้อยกว่านี้นะ
นะ
เออ
คะ เพราะว่าตลาดคริปโตเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีความผันผวนเกิดขึ้นได้
ค่ะ
ครับ
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ